คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็มาถึงสูตรดับหลักร้อยบน อันนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับพี่น้องนะ สูตรเก่าตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็นำรางวัลที่1หลักร้อยคูณ3ค่าคงที่3เลย ในตัวไหนก็ตัวนั้นเป็นเลขดับ เราก็จะได้อันนี้ไปนะครับ เขาเพิ่งหลุดไป1งวดนะครับ แล้วก็เข้ามา1 2 3งวดติดแล้ว3งวดนะครับ เราก็มาดูงวดที่4กันว่าเขาจะยังเข้าไปต่อไหมนะครับ สูตรนี้ก็ง่ายๆนะพี่น้องนะ ก็จะเป็นสูตรเป็นเลขคูณ ก็จะเป็นเอาหลักร้อยมาคูณค่าคงที่3ของนี่นะครับ เอาหลักร้อยของรางวัลที่1มาคูณค่าคงที่3ได้ตัวไหนก็ตัวนั้นนะครับก็ง่ายๆนะครับ8คูณ3ก็ได้24นะครับ8คูณ3ก็ได้24ก็เอาแต่เลข4มา เลข4เป็นเลขดับประจำหลักร้อยนะครับงวดนี้ เพราะว่ามันเป็นสูตรเก่านะครับ สูตรนี้เขาก็เข้ามา3งวดติดแล้ว เราก็มาลุ้นงวดที่4กันต่อไปนะพี่น้องนะ แล้วก็ไปชมของเลขดับหลัก10บนสูตรเก่านะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสูตรเก่า งวดที่ผ่านมาก็ออกมา8 6 7นะครับ เลข10บนเห็นไหม ผมให้เลข5ไปเข้ามาเลข6ก็ถูกนะครับพี่น้องนะครับ ก็ไปดูกันใหม่ ประจำของงวดวันที่1เมษาก็เข้ามา4งวดติดมาลุ้นงวดที่5กันนะครับพี่น้องนะ ว่าเขาจะเข้าไปยาวไหม แต่ก็ต้องระวังกันนะครับพี่น้อง เพราะสูตรพวกนี้ส่วนมากเขาจะเข้าประมาณ 7-8 งวดแล้วหลุดนะครับ ก็ต้องขออภัยมีเสียงรบกวนนะพี่น้องเนาะก็อย่างนี้แหละครับธรรมดา ผมก็ย้ำเสมอนะครับ เลขดับไม่ให้ตัดทิ้ง เอาไปลดต้นทุนเท่านั้น อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ สูตรดับหลัก10บนสูตรเก่านี้ก็เอาหลักร้อยของรางวัลที่1มาบวก2ตัวล่างของหลักหน่วย แล้วก็มาบวกค่าคงที่9ได้ตัวไหนก็ตัวนั้นนะครับ ก็จะเป็น 8 บวก 3 ก็เป็น 11 11 บวก 9 ก็เป็น 20 นะพี่น้องนะ ก็เป็นเลข 0 ดับหลัก 10 บนนะครับ สูตรนี้ก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ไปชมของหลักหน่วยกันนะครับพี่น้องนะ เราก็ไปเร็วๆกันหน่อย เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับ เห็นไหม สูตรดับหลักหน่วยบน งวดที่ผ่านมาออก 8 6 7 เห็นไหม ผมให้เลข 6 ไปเข้ามาเลข 7 นะพี่น้องนะ เพราะว่าเขาเพิ่งหลุดไปหนึ่งงวด ตอนนี้เข้ามาหลุดหนึ่ง แล้วก็เข้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มาหลุดงวดที่ 5 งวดที่ 6 ก็ไปต่อนะครับ แล้วก็ไปลุ้นงวดที่ 7 กันต่อนะพี่น้องนะ งวดที่ 7 ก็สูตรนี้ก็ง่ายๆนะครับพี่น้อง ก็เอารางวัลที่ 1 เอาหลักพันบวกหลักหน่วยนะครับ ของรางวัลที่ 1 ก็ได้ตัวไหนก็ตัวนั้นเป็นเลขดับนะครับ ของวันที่ 1 เมษาคมนี้ ก็สูตรนี้ก็เอาพัน พันก็เลข 7 หน่วยก็เลข 7 7 บวก 7 ก็เป็น 14 ก็เลข 4 ดับหลักหน่วยบนนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะพี่น้องนะ เลขดับก็จะมีแค่นี้ ก็อาจจะมีเลขเด่นหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยให้ ก็รอดู ถ้าผมมีเวลาผมก็จะทำให้ แต่อันนี้ก็จะเอาแค่เลขดับลงให้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากทุกๆท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องนะ เพราะว่าเพื่อเป็นทานให้ทุกๆคนเนาะ เผื่อเขามีโชคมีลาภกับเรานะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ก็สวัสดีนะครับ